สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับ อี พี แรกของเราในวันนี้นะคะ เมื่อมือใหม่หัดเลี้ยงบอนสี ค่ะสำหรับเราแล้วนะคะเพื่อนๆเราเองเริ่มหัดเลี้ยงบอนสีนะคะเมื่อกลางเดือนกันยายนค่ะ ช่วงนั้นโอ้เป็นช่วงที่แบบบอนสีเขากำลังมาแรงเลยนะคะเมื่อก่อน ไม่เคยอยากจะเลี้ยงบอนสีเลยนะคะเพราะว่า เอ่อเราเห็นต้นที่มันไม่สวยแล้วเราไม่ชอบเลยนะคะ แต่ว่านะคะ พอมาช่วงที่เขาแรงมากๆความจริงแล้วมันก็เป็นกระแสเนาะเราก็อยากจะมีบ้างนะคะความจริงครั้งแรกเลยเพื่อนให้มาฟรีค่ะอ่ะเลี้ยงก็ได้เนาะปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาค่ะ ก็เกิดความรู้สึกชอบขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละต้น แต่ละลักษณะเขาเนี่ยเขามีลวดลายมีสีสันที่แบบโอ้น่าติดตามมากเลยค่ะ ถึงตอนนั้นก็เป็นเหตุให้เราเพิ่งหัดเลี้ยงบอนสีเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ ด้วยที่แบบว่ายังแรงอยู่เนาะราคาเขาค่อนข้างจะแพงมากค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลี้ยงแบบต้นที่ยังเป็นเบบีเล็กๆอยู่เลยด้วยราคาที่ซอฟต์ๆลงหน่อยเนาะ ปรากฏว่าเรามีบอนสีเบบีเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ทำไงล่ะคะทีนี้หนาวมาแย่เลยใช่ไหมคะค่ะก็มีต้นเล็กๆเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีแบบบางต้นต้นใหญ่ก็จริงเนาะแต่ว่าแม่ค้าเขาก็แบบเหมือนเหมือนเพิ่งแยกหน่อมาแล้วก็มาขายให้เรานะคะเพราะฉะนั้นหนาวมาเนี่ยเราเจอว่าเขายุบตัวเนาะเพื่อนๆ พอหนาวมาใช่ไหมเพื่อนๆต้นไหนที่แข็งแรงเขาก็ยังโอเคอยู่เนาะแต่ต้นไหนที่แบบอ่อนแอเขายุบตัวหมดเลยนะคะเหมือนมัคควานรังสรรค์ต้นนี้ของเราเลยมัคควานเราเนาะเพื่อนๆก็ยุบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะมาดูแลเบบีเราค่ะให้อยู่รอดได้ในฤดูหนาวนี้มาชมกันเลย สำหรับต้นนี้ของเรานะคะเพื่อนๆก็คือพันเรืองค่ะเมื่อก่อนเขามีห้าใบเลยนะคะ ค่ะก็ปรากฏว่าเรารื้อออกเลยนะคะเพื่อนๆไปเจอว่า รากของเขาก็เน่าไปบางส่วนเนาะอ่านอกจากเน่ายังไม่พอนะคะแทบจะไม่มีรากเลยหัวก็นิดเดียวนะคะก็ปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ เอามาปลูกใหม่ ลองเลยนะคะตัวนี้รื้อออกมาแล้วก็ปลูกใหม่เลยนะคะใส่ดินใส่อะไรปกติเรานี่แหละนะคะ ก็ลองด้วยกากมะพร้าวนะคะจะเห็นว่ามีแค่สองใบเพื่อนๆปกติเขามีห้าใบหกใบแบบกำลังสวยเลยนะคะหนาวมาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่าเราปลูกใหม่เลยนะคะ ค่ะเราก็เด็ดใบที่มันเหี่ยวออกนะคะให้เหลือใบเดียวเลยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาใส่ในแก้วน้ำพลาสติกแล้วก็เติมน้ำใส่นะคะให้ประมาณถึงเอ่อ เกือบถึงขอบกระถางเลยค่ะเพื่อนๆให้ปริ่มแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาแก้วอีกใบหนึ่งมาครอบไว้ค่ะ ใช่แล้วเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรากำลังจะทำตู้อบนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ้านเราไม่มี อ่า พื้นที่ที่จะทำแบบตู้อบนะคะ แต่สำหรับหลายคนหลายท่านเนี่ย ก็มีตู้อบเนาะ เพราะฉะนั้นหนาวมาเนี่ยเก็บในตู้อบได้เลยเนี่ยทำแบบนี้นะคะ ก็ใช้แก้วน้ำพลาสติกเหลือใช้บ้างหรือ อ่า ถ้าซื้อใหม่เลยนะคะ ก็ใช้เทปใสปิดตรงที่เชื่อมเขาสักหน่อยนะคะ เราก็ได้แบบ เออ เราอบเลยนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มเนาะ ถ้าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เขาเลี้ยงกันเขาก็จะมีตู้อบนะคะ เขาก็จะเก็บบอนในตู้อบ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าไม่มีพื้นที่เลยนะคะ เราก็เลยอบแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้เราทำเบบีนะคะ ต้นไหน ต้นไหนเล็กๆนะเพื่อนๆ เราเอามาทำหมดเลยเนี่ย พญามนเรานะคะ เมื่อก่อนเขามี เจ็ดแปด ใบเลยนะคะ อ่า แก้วเล็กเราก็จะวางเขาประมาณนี้นะคะ กระถางเขาก็ขนาด สี่ นิ้วนะคะ อันนี้ไม่ได้รื้อเลยนะคะ เอาแบบดินเดิมๆ กระถางเดิมๆ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ครอบเช่นเดิมนะคะ อ่า ครอบไว้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้แบบตู้อบที่ประหยัดด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะมาลุ้นต่อไปด้วยกันนะคะว่า ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เราทำทุกต้นเลยนะคะ ต้นเล็กๆอ่ะ อ่า ใบเขาเริ่มแยกแล้วแสดงว่าเขาจะพร้อมที่จะหุบแล้วเพื่อนๆ ใส่เอามาใส่ในตู้อบของเราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำไปไว้ในที่ร่มๆนะคะ ที่ร่มเลยนะเพื่อนๆ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ของเรามีเยอะมากเนาะ อ่า ต้นเรายาวเราก็ต่อขึ้นนะคะ สามารถใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ ที่เราอ่ะ อ่า ใช้ไปแล้วมาใช้ได้นะ ก็ต่อนะคะ อ่า ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า หลายคนอาจจะดูคลิปที่แบบโอ้ต้นบอนเขาสวยมาก แต่เราเพิ่งหัดเลี้ยงนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มแบบนี้เลย ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งเพื่อนๆ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าบอนสีเราจะเป็นยังไงนะคะ อ่า พันเรืองนะคะ ต้นนี้คือพันเรือง เพื่อนๆจำได้ไหม เขามีใบเดียวนะคะ พอเด็ดใบที่เหี่ยวๆทิ้งเอาไว้ อ่า เหมือนให้กำลังใจตนเองไหม เขาดูสดชื่นขึ้นเนาะ อ่า ดูสดชื่นขึ้นนะคะเพื่อนๆ อ่า ดูสิ ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนาะ แต่ใบเขาสดชื่นขึ้นนะคะ อ่า ต้นนี้คือ อ่า ต้นนี้คือพญามนนะเพื่อนๆ ก็ยังไม่เห็น อ่า ความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนาะ ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ อ่า พญามนนะคะ ก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนาะ เมื่อก่อนเขาสวยมากเลยนะคะ อ่า ต้นเล็กๆเนาะ เบบีเกินไป เขาอาจจะอ่อนแออยู่ อ่า อันนี้ ตะเคียนทองค่ะเพื่อนๆ อ่า เขามีหน่อขึ้นมาด้วยนะคะ อ่านะคะ ตะเคียนทองเราน้องมีหน่อขึ้นมาด้วยค่ะ แสดงว่าเขาก็โอเคเนาะ เจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ วิธีการนี้ก็ อ่า เหมาะสำหรับไม่มีพื้นที่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ค่ะ เราก็สามารถใช้แก้วน้ำพลาสติกเหลือใช้เอามาใช้ได้เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆ อ่า ไม่มีหรือเก็บไว้ได้นิดเดียวนะคะ เราก็สามารถแบบซื้อมานะคะ ก็จะตกอยู่ที่ แก้วละบาทกว่าๆเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีตู้อบได้ในราคา สาม บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้เฉลิมพระเกียรติเรานะคะ อ่า นะคะ ต้นไหนเล็กๆเนี่ย เรา เราเก็บมาทำเลยนะคะ เพื่อนๆ มันก็โอเคเนาะ เพื่อนๆก็ เราไม่มีตู้อบนะคะ ถ้าเพื่อนเลี้ยงในตู้อบมันก็จะช่วยได้เนาะ ถ้าหน้าหนาวนะคะ อย่างเช่นต้นเล็กๆเนี่ยเขาแบบยังไม่แข็งแรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยเหลือเขาหน่อยนะคะ แล้วก็บางทีเราอยากมาส่องดูอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเก็บไว้ในตู้อบ อ่า อาจจะไม่เห็นเนาะ เปิดเข้าเปิดออกเดี๋ยวอากาศ มีผลต่อน้องเขาอีกนะคะ ทำแบบนี้เราก็สามารถมาส่องดูได้ทุกวันเลยนะคะ นี่ก็เริ่มมีแบบยอดเขาโอเคแล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ อ่า อาจจะใช้วัสดุเหลือใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนหลายคนที่เพิ่งหัดเลี้ยงบอนสีเหมือนกับเรานะคะ ต้นนี้พลักค่ะเพื่อนๆมีหน่อขึ้นด้วยค่ะ ดีใจจังเลยเนาะ อ่า นะคะ ต้นนี้พระลักษณ์ค่ะเพื่อนๆเขาค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็เลยต่อแบบนี้ให้เขาเลยนะคะ ปรากฏว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวเพื่อนๆก็ลองไปทำดูเนาะ อ่า ส่องอีกค่ะเพื่อนๆผ่านไปสองสัปดาห์ค่ะ จำได้ไหมคะต้นนี้คือ ตะเคียนทองค่ะเพื่อนๆ หลอดเขากลางแล้วสวยมาก อันนี้เฉลิมพระเกียรติค่ะ ดูนะคะ โอ้ สีสันสดใสนะคะ ดูสดชื่นขึ้นเนาะ แสดงว่าเนาะ การทำแบบนี้ก็มีผลต่อน้องๆบอนสีของเราที่เขาเป็นเบบีนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นบอนที่ยังไม่สวย แต่สักวันหนึ่งบอนเราจะสวยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วย ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อนบางคนอาจจะมี อ่า ประสบการณ์เยอะมากกว่าเรานะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ ต้นนี้เราก็มีหลอดใหม่แล้วนะคะ โอ้ดีใจจังเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากเลี้ยงนะคะ เพิ่งหัดเลี้ยงเหมือนเรานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ นำไปใช้นะคะ เราสามารถทำตู้อบได้ในราคาไม่แพงเลยนะคะ อ๋อ ตัวนี้ก็สวยนะเพื่อนๆ อ่า นะคะ คลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้กำลังใจด้วยเนาะ แล้วคลิปต่อไปจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ โอ้ บอนสีเรากำลังสวยเลยใช่ไหมเพื่อนๆ อ่า ต้นนี้รับมาในนามม้ากันทกะค่ะเพื่อนๆ เขากำลังสวยเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ